โอ้ บ่ได้ทาสีอีกบ่หา สนิมสิหมดแล้วหา ทาซักก็บ่ทา เอาเสาลง
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆ ท่านเนาะครับเนาะ มื้อนี้ผมกาพาพี่น้องมาเบิ่งริมน้ำโขงครับ ตอนเช้าๆ กะบ่ว่าเช้าปานใดแล้วครับ 6 โมงครึ่ง ตอนนี้กะอากาศกะอยู่ที่ 16 17 องศาครับ อากาศกะกำลังดี กำลังเย็นครับผม กำลังสิเริ่มเข้าหน้าหนาวเต็มโตแล้ว แล้วกะดีอย่างหนึ่งครับ อากาศหนาวก็จริง แต่ว่าบ่ลมครับ ยังบ่ลมปานใดก็เลยอยู่ได้ครับ สายๆ มาจักหน่อยกะอุณหภูมิก็ขึ้นครับ เพราะว่าแดดยังออกดีอยู่ แต่ว่าถ้าช่วงใดที่แบบอากาศเย็นพร้อม ลมพร้อมนี่ครับ นั่นแหละหนาวคักครับช่วงนั้น แต่ว่าก็ใกล้สิฮอดแล้วล่ะครับ ช่วงนี้ก็ลมก็เริ่มพัดเข้าร่มแล้ว ครับผม มื้อนี้ผมก็พาพี่พาน้องมาริมโขงนี่แหละครับ มาเบิ่งว่าสิพาพี่พาน้องมาไหลมองครับ ช่วงนี้ปลาย่อนถืกครับผม อากาศ 6-7 โมงก็ส่ำนี้แหละครับ พี่น้องเพิ่นก็ท่ารอคิวออกไหลมองครับ ผมก็สิพาพี่พาน้องไปไหลมองนี่แหละนี่ หากเจ้าของเรือยังทันได้มา เจ้าของเรือจักไปไสบุ ไปครับผม ไปเบิ่งไหลมองนำกันครับ เจ้าของเรือเพิ่นมาแล้วบ่ ยัง ถ่าจักหน่อยนะครับเนาะ เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องย่างเลาะเล่นเบิ่งริมโขงครับ ยามเช้าๆ กะอากาศกะกำลังดีครับ พี่น้องท่านใดอยากมาเที่ยวนครพนม รับลมหนาวกะช่วงนี้กะกำลังพอเที่ยว พอได้เที่ยวครับ คักอยู่ สำหรับถ้าเกิดอยากได้หนาวกว่านี้จักหน่อยกะถ่าเบิ่งช่วงนี้แหละครับ ช่วงนี้แหละ อีกจักเดือน จักบ่ฮอดเดือนนะครับ เริ่มเกี่ยวข้าวแล้วนี่ก็สิเริ่มเย็นแล้วครับพี่น้อง แล้วบ้านพี่น้องทางไหนครับ เกี่ยวข้าวกันหรือยัง บ้านผมก็ ยังเขียวอยู่ก็มียังบ่ทันได้เหลืองปานใดครับ เพราะว่า ปีนี้ ทางอื่นฝนตกหมดแต่ว่าเฮา อยากฝนอยากถิ่มช่วงจักหน่อยครับ อยากแห้งผมว่ามื้อนี้ผมว่าสิได้ไปสูบน้ำใส่นาคือกันแหละ ถ้าว่าบ่เป็นท่าปานใดเราก็ได้สูบใส่ครับเพราะว่าย้านข้าวเรามันบ่แก่ ย้านข้าวเราบ่ก้มครับบ่มีน้ำ ถ้าเกิดว่าน้ำหลายก็ไคแหน่ แต่ว่าปีนี้น้ำอยากขาดจักหน่อยอยู่ครับสังเกตแต่ยามผมไปหาเห็ดนั่นแหละ ผมไปหาเห็ดกะ ช่วงนี้ ป่าแห้งเร็ว ฝนตกก็บ่ปานใดครับเห็ดละโงกบ่ค่อยปานใดบ่คือปีกายปีกายนี่ผมได้เห็ดละโงกหลายแต่ผมบ่ได้เฮ็ด คลิปบ่ได้เฮ็ดช่องครับช่วงนี้ก็ มีโอกาสได้เฮ็ด คลิปเฮ็ดช่องก็จั่งใด พี่น้องที่เข้ามารับชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อครับ ก็อยู่ ทั้งสองช่องทางนะครับเนาะ ทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook Fanpage นำครับ ไปครับพี่น้องมาเนี่ยออกไปตกมองกันครับเฮาฮอดคิวเฮาแล้วครับ หามา สักพักหนึ่ง ครับ วันนี้มาตกมองนำกันนะครับพี่น้องเด้อเบิ่งดูว่าสิหมานปลาส่ำใดครับ ผมก็บ่เคยได้มาดอก ส่วนมากมาแต่ใส่เบ็ดใส่นั่นนำตาฝั่งนี่แหละครับพี่น้อง ลองเบิ่งครับ เมื่อวานเพิ่นได้ปลา10 โลครับตัวเดียว เสียดายผมบ่ได้มาถ่ายให้พี่น้องให้น้องเบิ่ง เพราะว่า ปลา บ่อยากปานใดเพิ่นว่าบัดลงมาแท้ๆเพิ่นว่าปลาก็บ่ได้ปานใดครับไหลก็ร่องหนึ่งก็ได้ แล้วแต่ผู้หมานครับหมานไผหมานมันคือว่าล่ะ อยู่เทิงก็มีครับพี่น้อง ผู้เพิ่นตก เป็นช่วงไผช่วงมันอยู่เด้ครับ ช่วงไผช่วงมันอยู่ ช่วงเฮาก็อยู่ช่วงพี่ ครับผมพี่น้อง บัดนี้เฮาก็ลงมองแล้วแล้วครับ บัดนี้ถ้าแต่ไหลปล่อยไปจนฮอดพุ้นละครับ สุดเขตของเฮาพุ้นละ เฮาจั่งกู้ขึ้น จั่งถ้าเบิ่งนำกันเนาะครับ พี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็แดดอยากจ้าเด้ครับ แต่ตอนเช้านี่หนาว 16 องศา ตอนนี้ก็จักเท่าใดบุ ทรงสีฮ้อนๆ แน่แล้วล่ะครับ ครับ จักหน่อยถ้าเบิ่งนำกันเนาะครับเนาะ บัดกู้พุ้นละบัดนี้ ครับ พี่น้อง บัดนี้ กู้มองนำกันครับ เบิ่งดูว่าเฮาสิได้อยู่บ่ มันต้องได้แหละครับผม แหกหมานมาแล้วครับพี่น้อง อันนี้สองตัว มาแล้วครับ มาแล้ว สองแต้มแรกเฮา ครับ สองตัว สองตัว ปลาแม่น้ำโขงมันเด้อครับพี่น้อง สองตัวแรกแหกหมานเข้ามาแล้ว เด้ นี่สิครับ สามสี่ตัว สามสี่แต้ม นี่ครับ ปลาพอดีเลยครับ พอดีงาม โอ้ ปลาตัวใหญ่ตัวนี้ นี่ครับ โอ้ ได้เรื่อยๆ อยู่ครับพี่น้อง มันหมานอยู่ มันหมานอยู่ เอ๊ะ ได้มาอีกหนึ่ง ถ้าเกิดช่วงปลาถืกหลายๆ ผมจั่งสิพาพี่น้องมาเบิ่งอีกครับ มาไหลนำ ช่วงนี้ยังน้ำขึ้น เพิ่นว่าน้ำขึ้นก็เลยอยากเงียบๆ แหน่จักหน่อยครับ อีกอย่างรวงก็ยังบ่ทันได้ซาวครับ ยังติดอยู่ เพิ่นก็เลยบ่กล้านั่นหลาย บ่กล้าออกไปไกลหลายครับ ต้องน้ำอันนั้นแหน่จักหน่อยก็จั่งซาวลงมองแล้วครับ บัดนี้น้ำลง ปลายังไง ฮะ โอ้ ครับ ปลาแข่ครับพี่น้อง มาแล้วครับ ปลาแข่ ปลาแข่ มันมาแล้วครับ ปลาแข่ ปลาแข่น้อยอีกแล้ว ปลาหยังอะนะ ปลายอน นี่ครับ เมื่อวานก็ได้ปลายอนนี่แหละครับ สองหลาย เห็นบ่ นี่ปลาให้เขาเจ้าได้ ปลายอนหลังเขียวบ่เพิ่นเอิ้น แม่นบ่ เออ สุดแล้วครับพี่น้อง ฮอดป้อมเขาแล้ว ฮอดทุ่นเขาแล้ว ก็ได้ พอได้เก็บอยู่ครับผม หว่าง 10 นี่ละ ช่วงนี้ยังบ่ถืก อาจสิสายๆ จักหน่อยครับ พี่น้องที่เพิ่นลงมาแต่เช้าแหน่ก็ได้อยู่ เพิ่นก็ได้ พอได้เก็บ พอได้ปลดอยู่ครับ ไม่ใช่ อ่ะครับผมสรุปผลรอบนี้เฮาครับปลาแข่ตัวน้อยกับปล่อยครับ ตัวสีตึงๆแน่เฮาก็จังเอา
เราปล่อยให้มันใหญ่
ปล่อยให้มันใหญ่ครับ นี่ครับปลาที่ได้ก็ได้ ได้วัง10รอบหนึ่งครับนี่ไปครับไปเขาฟังเฮามาเบิ่งผมพาพี่น้องมาเบิ่งชมบรรยากาศนำกันครับสองฝั่งโขงอันนี้ฝั่งพี่น้องฝั่งลาวเฮาแล้วก็อันนี้พี่น้องฝั่งไทยเฮาครับผมครับผมพี่น้องบัดนี้ก็สิพาพี่น้องกลับบ้านแล้วครับกะปลากะบ่หมานปานใดครับกับพ่อได้เก็บอยู่ได้ปลดอยู่ครับหางใดเฮาไปเจอกันอยู่บ้านนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องลาเพียงส่ำนี้เนาะครับ สวัสดีครับ